สวัสดีค่ะผู้ปกครองกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะกลับมาพบกันในกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ เรามาดูซิว่าวันนี้ครูอุ๋ยมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆดู ถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลยค่ะ ค่ะกิจกรรมเกมการศึกษาวันนี้นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันนะคะ เด็กๆดูภาพบ้านแต่ละรูปภาพนะคะ แต่ละลักษณะเด็กๆโยงเส้นให้เหมือนกัน เมื่อโยงเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะมาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะคำสั่งก็คือให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกัน นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ภาพไหนเหมือนกัน วันนี้นะคะคุณครูจะใช้สีในการลากเส้นนะคะ เพื่อที่จะได้แตกต่าง 1 ข้อ 1 สีนะคะ เพื่อจะได้มองเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วลองทำดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้ครูอุ๋ยกับครูหนึ่งดูนะคะ สำหรับวันนี้ครูอุ๋ยจบกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย